จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เปี้ยง เฮ้ยเดี๋ยว อย่าดูด ไอ้บ้าเอ้ย หยุด ฮะฮะ
ฟอร์เวิร์ด
หยุด
ทำไมดูทำอย่างนั้นล่ะลูก
อือหือ หยุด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  ไม่มีกูมึงตายนานแล้วเนี่ยเพื่อน
การได้บุญทำอะไร forward
หยุด หยุดการกระทำแบบนี้ ไม่ กูช่วยไปทำไมนะ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลยเอาไปเลย
เขาเรียกว่าหนุ่มหน่อมแนมน่ารักแต่ไม่ได้หน่อมแนมผมเป็นสุภาพบุรุษ
เขาเรียกเตี้ยครับ
แม่
พูดบ้านๆเขาเรียกว่าไอ้เตี้ยครับ
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
ไปทาสีเล็บใหญ่
ฮะ สีดำไง
งอมนึงลองแนงนิด
มันถลอกอ่ะ ไม่ชอบเลยเห็นแล้วมันติดขัด
ลอกพี่เข้ามาทาอาจจะเป็นเหมือนทาทายังเอ่อฟิลิปอยู่ตรงประตูเก่าแมงมุมอยู่ตรงบ้านริม
บ้านริมโอเค
ไปแล้วแมงมุมจะไปโคราช
แมงมุมลายตัวนั้นใครโทรมาวะ
เดินเข้าเหมือนตลาดนะจ๊ะระวัง
แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามึงเป็น call center นะ
อ่า ฟิลิปไล่ใครไม่รู้
พ่อมวันนี้โทรมาสามรอบแล้วมึงเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยพวกนี้เนี่ย
เอ่อ
ไม่เป็นไรฮะ
แมงมุมแมงมุมเดินมาใกล้ๆฟิลิปแล้วก็ใกล้ฉันด้วย
ลายตัวนั่น ฉันเห็นมันอยู่บนหลัง
แต่ไม่สนไปลุม
หลังคา
Little Girl ไปลุม Little Girl
โตมันโตไงนะ
วัน
แมงมุม
แล้วอ่ะ
หนึ่ง
ตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาวันหนึ่งมันเปียกฝน
วันหนึ่งแมงมุมบินขึ้นฟ้า เอ๊ะ
ไม่ไม่ยังยังยังท่อนสุดท้าย
เอาเหรอ
วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา
แล้วก็บินขึ้นฟ้าหันมาทำตาลูกวาว
พระอาทิตย์ส่องแสงยัง ยังต้องพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นฟ้าหันมาทำตาลูกวาว
ไม่นะน้องเข้ารูไม่ทัน
อ้าว นกนก นกเพิ่งกลับมาหนูหนูบอก help me นกมาแล้วแหละ
ยังไม่ทันแล้วน้อง
Help me ช่วยที
ช่วยไม่ได้แล้วน้อง จากสภาพมาปล่อยเน่าตายอย่างเดียวน้อง โอ้โห พ่อกับแม่น้องเลยเนี่ย คุมประพฤตินะไม่ เออ ดื้อนะ
เฮ้ยฟิลิปเดินอยู่กลาง map เด้อ
โอเคเด้อ
คนรัก
โอเคเด้อเดินไปไหนละเด้อ
เธอสวยเซ็ก
น่าจะเดินกลับไปแล้วนะ
โอ้
อ้าว
โอ้
มิลันโดนลุมอีกแล้วไปนะ
เต้นรอแล้วกัน อ้าว
รวดเร็วดีเต็ง
ครับ
เขาเดิน
เร็วดิโดนลุม
ขอตัว
เขาเดินคู่เขาเดินคู่กันเลยนี่หว่าสองคนเนี้ย
ถูกต้องครับ
เดินแล้วก็ jump scare เข้าหน้า <chuckles>
อุ๊ฟ jump scare
เครื่องเครื่องเก่าเครื่องเครื่องข้างๆเก้าอี้เขา
เฮ้ย
ประมาณ
อันไหน
ทำไมเดินเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวแมงมุมนายเดินเลี้ยวทำไมอ๋อไม่เดินเลี้ยว
นี้
หาใครก็ได้ไปให้สาวน้อยก่อน
สงสารเขาอะเฮ้ยเขาแอบอยู่เขาแอบอยู่
โอเคเดี๋ยวมันกลับมาเก้าอี้นี้แน่นอน
เอ้า เอาแล้วเขาก็เจอ เราไม่ช่วยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปซับคนอื่นแทน
สิบวิ รัน
ปั่นไป
เดี๋ยวพี่ซื้อลักบี้ให้นะ
ลุมหมอ
เผื่อเอาไว้นะรันโอเคไหม
ลุมสาวน้อย
แต่พี่คิดว่ามันไม่น่ากลับมาแล้วแหละรันงั้นจี้ช่วยเลย
ได้
เขาเขาเขายืนลุมพี่เขายืนลุม
โอเค
เขาอีกคนนึงเขายืนลุมเขา
อ่ะงั้นเอาลักบี้พี่ไปเลย เผื่อได้ใช้ไป
ขอบคุณครับ
ไอ้เครื่องตรงนี้มันใกล้เกินอะไม่กล้ามาปั่น
อืม
ถ้านายจะยืนเฝ้าสองตัวอย่างนี้นะน้อง
สาว สาวกระโปรงเหียนบ่รีบไปเฮียนเหนียวบัว
ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอผู้บ่าว
ขอบคุณครับ อ้าว
แล้วสาวน้อยล่ะ
หนูช่วยอยู่พี่หนูช่วยอยู่
มานี้โอเคโอเค เอาติดไทยเกาะไหลไม่ได้สิ
อ้าวใช่เหรอมันก่อไหลไม่ได้เหรอถ้าติดไทยอ่ะเพิ่งรู้
หรือเปล่า
โอเค
ใช่ไหมรันนักพากย์คะ
มัน
ครับอะไรนะ
อ่าติดไทยเกาะไหลได้ไหมคะ
ติดท้ายอ๋อ โดนช่วยจากติดท่าติดไท่ไท่ด้วยนะติดท้ายเกาะไม่ได้แล้วก็ช่วยจากเก้าอี้ติดอ่าเกาะไม่ได้สิบวิ
โอเคงั้นปล่อยมันตายนะคะ
อย่าห้ามว่าลูก
ถ้าถ้า
อ้าวไปนู่นไม่ทันแล้ว
ตะกี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ พี่คิวกับ
อะไรเหรอ
จี้ไม่เห็นใช่ไหม
อะไรเหรอ
อะไรวะอิงอิงเห็นไหม
โอเค โอเค จิอิงก็ไม่เห็นใช่ไหมไกลๆอ่ะ
อ๋อถ้า ถ้าตาที่แล้วหนูเห็นพี่ตาที่แล้วหนูเห็น
อ่ะตอนนี้ตอนนี้
มันว้ามาจากไหนวะ
อ๋อ
ตะกี้
ตอนนี้ไม่
ตะกี้คือทุกคนไม่เห็นนะโอเค
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งสิ้น
เอ้ามีคนโดนตี โอ้ยเก้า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 แล้วเก้าเก้าแล้ว
อุ้ย
จู่ๆก็เก้าเก้า
ก็ถือว่ารอดตัวตะกี้ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ขออนุญาตแตะหน่อยครับ หนูไปรอประตูแล้วกัน
เครื่องตรงกลางเก้าเก้านะ
ครับ
โอ้ชีด
ใครจุดไม่รู้
ไอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ไอนอตันจุดไอนอตันจุดพี่เห็นพี่เห็นโอ้ยข้างหลังเราสองตัวเลย โน่ เอ้ยรถไฟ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 
รถไฟไปโคราช เฮ้ย
เอ้ยพับไม้ใส่กูทำไม
โดนรอบสองแล้วนะ กูโดนรอบสองแล้วนะ
โอเคพี่รัน
โอ้โน สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
พี่พี่จี้พี่จี้พี่จี้กลับมาน้อง
โอ๊ย
หลุมอยู่ไหนวะ
พี่จี้ระวังแมงมุมพี่จี้
มีใครเห็นหลุมไหม
ไม่เห็นค่ะ
เฮ้ยแมงมุมไปพี่พี่แมงมุม
โอเค หลุมตรงกลางไม่มีหลุมประตูเก่าไม่มีแสดงว่าชัดเจนแล้ว
อีกูดิเพื่อน
สุสาน
หลุมอยู่กับแฉลงใช่เลยหลุมอยู่กับแฉลง เฮ้ยเก๋เก๋ซื้อเก๋ซื้อเออเก๋ซื้อแฉลงแล้วเดี๋ยวพี่วนกลับไปช่วย
ตัวทอง
ตัวทอง
อ่าชายไปแล้วสินะตัวทอง เอ็งเฟสไหนอะเฟสสอง
สอง
ไปอีก พี่บอกให้ไปหลุมเลยไปหลุมเลย
ครับ
ไม่ต้องห่วงพี่ไอ้ที่เอาพี่ต่อ
พี่พี่คิวฉีก ฉีกพี่คิวฉีกไปนี่เลย
พี่จะไปกับเองพี่จะไปกับเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ไหนก็ได้ที่มีเองอยู่ร้านกูอ้าว
แต่หนูไปเปิด
พี่ไปฉีกช่วยพี่ที
ไม่ไม่ไปรอช่วยเลยค่ะ
หลุมหลุมยังไม่เปิดเหรอ
หนูหนูช่วยอยู่หนู
มัน
เปิดแล้ว
ช่วยอยู่
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เข้าแน่เลยอ่ะ
เข้าได้
หนูล่อล่อไม่ให้เขากลับไปเข้าหนูหนูหนูมีหนูมีนกหนูมีนกหนูมีนกขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้า โอเคอ๋อ โอเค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 รอไว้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 
นกนก หนูแค่ล่อล่อเขาเฉยๆล่อล่อล่อไม่ให้เขากลับไปลุมแย่เราล่อไม่ให้เขากลับไปลุมพี่
เคเลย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  ได้จะไม่ตายเองใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่เชื่อพี่เชื่อ ต้องมีความหวังและเชื่อ
อุ้ยนักบวชหญิงเปิดเปิดประตูอยู่นักบวชหญิงเปิดประตู
หายแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อยู่เท่าไหร่อ่ะนักบวชหญิง
ฝั่งจี้จี้ผายต้องไปช่วยจี้ด้วยดีกว่าแป๊บนึงจี้
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
จี้พี่มาแล้วพี่มาเร็วมาก
รอหนูสวย
พี่หนูต้องออก
พี่พี่จี้ไปประตูได้ไหม
พี่หนูโดนไล่
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เอ้า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวพี่ยืมฟิลิปให้พี่ยืมฟิลิปให้เอออยากไปช่วยจี้มากกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนฟิลิปไปฟิลิปไปไปประตูฟิลิปไปประตูฟิลิปไปประตู
ทางนี้เยอะอยู่นะ
มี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  forward น่าเป็นห่วงตอนเนี้ยน่าเป็นห่วงแต่ว่าอ้าว forward รอด
เอ้าแล้วกูล่ะ
เรียบร้อยรอด
ชิบหายแล้ว
รอดแล้ว
อ้าวแล้วกู
ทำไมเพื่อนไม่ไปประตูแต่เออ
อะ แล้ว forward อ๋ออู้ซอยจุในนี่เหรอเขาเห็นนะรู้เปล่า
หนูรออยู่หนูรออยู่
เอ้า เอ้ามันตายหรือยัง
ไปซอยจุน่ะ
มันเฟดเท่าไหร่แล้วนะมันตายยัง
ร้อง
เอ้ยเป็นสองเป็นสองพี่
เฮ้ย forward แป๊บหนึ่งกำลังไปช่วย
มันไปซอยจุตรงกล่อง
โอเค phase สอง
กูขนร้อง
อ่ะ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 
ไม่เห็นเลย
จงไม่เห็นหนูจงไม่เห็นหนูพุทธังบังตาธรรมังบังตาจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเปี้ยง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าดูด ไอ้บ้าเอ้ยหยุด ฮะฮะ หยุด
ทำไมดูทำอย่างนั้นล่ะลูก
อือหือ หยุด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 ไม่มีกูมึงตายนานแล้วเนี่ยเพื่อน
มึงการที่มึงทำแบบนี้ forward
หยุดหยุดการกระทำแบบนี้ ไม่ กูช่วยไปทำไมนะ
นั่นสิ
โอ๊ยตายแน่เลย
พี่ระวังแมงมุมลุมเด้อ
พี่ไปแล้วพี่ต้องไปแล้วไอ้เชี่ยแข็งไหมเนี่ยกู กูต้องไปแล้ว
เฉียดหอย
เกือบอะถ้าเมื่อกี้แข็งนะตายแล้วนะ
timing เมื่อกี้มัน ยิงปืนดูด
คือมันปิงอะไอจังหวะแม่งแดดแม่งปิงอะพี่ก็เลยรีบพับไม้ให้เว้ยแล้วแม่งดันไปตรงนู้นพอดีแล้วแม่งก็ตาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ